The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Crack Hunter ช่วงซ่อมรอยร้าวครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพบกับผู้เชี่ยวชาญวิศวกรโครงสร้างอาจารย์กบ สวัสดีครับอาจารย์กบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ ผมอาจารย์ฉัตรพันธ์จินตนาภักดีนะครับ เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโครงสร้างและวิศวกรรมแผ่นดินไหวครับ
ครับอาจารย์วันนี้ครับที่ผมเรียนเชิญอาจารย์มาที่นี่ครับเพราะอยากให้อาจารย์ก่อนที่เราจะซ่อมครับอาจารย์มาดูเสาสักนิดนึงก่อนครับอาจารย์เท่าที่ดูความเสียหายเนี่ยครับช่างจะต้องทำไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นจะต้องสำรวจสภาพของเสาต้นนี้ก่อนนะครับ ที่พบว่ามีความเสียหายมีรอยร้าวที่เราสังเกตได้ชัดเจนเข้าใจว่าเสานี้อาจจะมีลักษณะที่เป็นสนิมอยู่ภายใน
ครับ ครับ
แต่เราอาจจะไม่ทราบพอเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นเนี่ยทำให้เกิดการกระเทาะของคอนกรีตและออกอาการที่เราสังเกตพบรอยร้าวแล้วก็สนิมได้นะครับ เราก็คงจะต้องดูว่าเสานี้เป็นเสาที่มีความสำคัญในอาคารขนาดไหน ถ้าเกิดเป็นเสาที่รับน้ำหนักเยอะเนี่ย เราก็ต้องให้ความระมัดระวังแล้วก็รีบทำการแก้ไขก่อนที่จะเกิดการลุกลาม หรือว่าอาคารอาจจะ สูญเสียเสถียรภาพได้นะครับ ซึ่งในการตรวจสอบเนี่ยเราก็อาจจะดูจากการตรวจสอบด้วยสายตาภายนอกว่ารอยร้าวเนี่ยกินอาณาบริเวณมากน้อยแค่ไหน มีส่วนไหนที่มันปูดบวมออกมา ก็แสดงถึงว่าอาจจะมีความผิดปกติอยู่ภายในนะครับ วิธีการก็คือเราต้องการพยายามทำให้เนื้อที่หน้าตัดของเสาเนี่ยกลับไปไม่น้อยกว่าเดิม แล้วก็มีกำลังต้านทานของเหล็กเสริมภายในที่ไม่ด้อยไปกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าสนิมเนี่ยเยอะมากจนถึงขั้นที่เหล็กเสริมเนี่ยหายไปเกิน 10-15% เนี่ยแสดงว่าเนื้อที่หน้าตัดเนี่ยน่าจะไม่เพียงพอละ เราก็น่าจะต้องเพิ่มเหล็กเข้าไป แล้วก็ทำการเชื่อมให้ติดกับท่อนเก่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปทำอะไรกับเสาเนี่ยเนื่องจากมารับน้ำหนักอยู่แล้วเนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่นมีการค้ำยัน บริเวณด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการเอาเหล็กเนี่ยไปค้ำเพื่อรับน้ำหนักในแนวดิ่ง ถ้าเกิดว่าเราไปเคาะเศษคอนกรีตออกแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเสาชั่วคราวเนี่ยก็จะช่วยรับน้ำหนักเอาไว้แทนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพบกับช่างกันครับอาจารย์แล้วก็จะให้ช่างเนี่ยนะครับเริ่มทำการสกัดตามที่อาจารย์แนะนำนะครับแล้วก็จะค่อยๆดูเหล็กเสริมนะครับเหล็กเสริมมีสนิมนะครับถ้าสัก 10-15% ต้องทาบเหล็กเข้าไปใหม่นะครับเพื่อให้กำลังเขากลับมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปพบกับทีมช่างเลยนะครับแล้วเราจะดูซิว่ามีอุปกรณ์อะไรนะครับที่ช่างสามารถมาทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญวิศวกรโครงสร้างได้เลยครับไปกันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ประเทืองนะครับจาก TPI โพลีนนะครับสวัสดีครับพี่ประเทืองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ประเทืองครับเมื่อสักครู่ทางทีมช่างของเรานะครับได้ทำการเจาะนะครับเพื่อเอาชิ้นส่วนของคอนกรีตแล้วก็สนิมออกจากเหล็กใช่ไหมครับพี่ประเทืองดูแผลสิครับ
ครับ
ผมว่าใครเห็นก็ตกใจนะครับสนิมพวกนี้เราจะออกยังไงครับ
<laughs> ครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับก็คงดูว่าสภาพเหล็กนะครับว่าสนิมที่กินเหล็กเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์กบก็ให้แนะนำว่าถ้าสนิมกินเหล็กเนี่ยเกิน 10-15% ขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีการเสริม
ทับเหล็ก
แต่ดูแล้วนี่ไม่เยอะสนิมกินไม่ถึง 10% เราสามารถใช้วิธีการซ่อมโดยใช้แปรงลวดขัดสนิมก่อน แล้วก็เราก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์กันสนิมนะครับแปลงสนิมให้เป็นสีรองพื้นด้วยนั่นคือตัว Rust Converter
Rust Converter นะครับ
ใช่ครับข้อดีคือเป็นทั้งตัวกันสนิมในตัวและก็คือแปลงสนิมให้เป็นสีรองพื้นด้วยในตัว
ครับ
สนิมพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ก็ทำให้เหล็กเนี่ยมีความคงทนอีกยาวเลย
ใช้ไปได้อีกยาวๆหลังจากซ่อมนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหลังจากที่จัดการสนิมเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อครับพี่ประเทืองมีอะไรที่มาช่วยในการหุ้มเขาและได้รับกำลังด้วยครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นนะหลังจากตัวไอ้ rust converter เนี่ยแห้งแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะทำพฤติกรรมจากสนิมให้เป็นเนื้อก็จะเป็นสีดำ
ครับ
นะครับพร้อมที่จะทำการเสริมแรงแล้วงั้นคราวนี้การเสริมแรงเนี่ยก็เราก็มีตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือตัว non shrink grout ตัวนี้ strength 900 ถึง 1000 kc เลย
900 ถึง 1000 KC
<laughs>
เสาต้นนี้ผมว่าตอนสร้างสักประมาณ 200 240 กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับพี่ใช้เกินไปถึงประมาณ4เท่า
240 ประมาณนี้ครับ เยอะมากเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการตั้งแบบ จากนั้นเราก็ผสมตัว non shrink grout เนี่ยกรอกลงไปในแบบเสา คือหลังจากที่เราเทตัว non shrink grout เนี่ยทิ้งไว้24 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการแกะแบบ ขั้นตอนต่อมาคือปิดผิวโดยการทาสีรองพื้น และก็ทาทับด้วยสีน้ำอะคริลิกสามารถทาทับทันทีหลังจากที่แกะแบบแล้วไม่ต้องรอให้แห้งสนิท ขั้นตอนทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นก็จะจบที่กระบวนการทาสีนะครับ เรามาดูรอยร้าวที่เกิดกับเสาอันเกิดจากการวิบัติมีการแตกร้าวอันนี้เราก็ต้องทำการสกัดเสาออกสกัดคอนกรีตออกเพื่อให้เห็นเหล็ก เมื่อเห็นเหล็กเป็นสนิมนะครับเราก็แนะนำให้ใช้ตัว NP ตัว 110S ก็คือ Dust Converter ตัวนี้เพื่อกันสนิมและขณะเดียวกันก็แปลงสีให้เป็นสีรองพื้นเช่นเดียวกัน หลังจากแห้งแล้วเราก็จะเลือกทำการตั้งแบบเสานะเพื่อหล่อเสาขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับเราเลือกใช้ตัว non-shrink grout M670 ตัวนี้จะมีคุณสมบัตินะครับคือการไหลตัวที่ดีนะครับและที่สำคัญมีกำลังอัดสูงมากนะครับตั้งแต่ 900 ถึง 1,000 kSc ต้องระวังเรื่องของการตั้งแบบเพราะว่าการไหลของตัว non-shrink grout เนี่ยเพราะมันมีความละเอียดสูงมากตั้งแบบให้ดีๆคุมแบบให้ดีๆนะครับหลังจากนั้นผสมตัว M670 เนี่ยนะครับตามอัตราส่วนกรอกลงไปในแบบเสาจนเต็มนะครับแล้วก็ไล่อากาศเพื่อให้ตัว non-shrink grout เนี่ยมีความหนาแน่นด้วยคุณสมบัติพิเศษของตัว non-shrink grout คือเมื่อแห้งตัวแล้วก็จะไม่เกิดการหดตัวรับกำลังอัดที่ 24 ชั่วโมงนะฮะและก็สามารถเปิดใช้งานได้ทันทีนี่คือข้อดี หลังจากนั้นเราจะทำการปิดผิวด้วยการทาสีรองพื้น NP 100S หรือ 100SW ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรซีเมนต์นะครับซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือการซึมในตัวและสามารถทาได้ทันทีในขณะที่ผิวคอนกรีตมีความชื้นอยู่จนเกิดการแห้งตัวแล้วเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ใช้ตัวสีน้ำอะคริลิกนะครับ TPI NP 101S ตีกวนให้เข้าเนื้อก็สามารถทาด้วยแปรงทาด้วยลูกกลิ้งหรือพ่นได้เช่นเดียวกันแนะนำให้ทา2เที่ยวนะครับก็จะทำให้ผิวงานออกมาสวยเรียบเนียน
และเมื่อรอยร้าวของเราก็ถูกซ่อมแซมให้กลับมามีสภาพที่พร้อมใช้งาน เราไปดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละรอยร้าวนั้นมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กันบ้างครับ ทั้งนี้ราคาค่าซ่อมแซมรอยร้าวนั้นเป็นเพียงการประมาณการเท่านั้น ควรติดต่อผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการประเมินราคาหน้างานจะดีที่สุดครับ
สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าวของเรานะครับ ก็ได้มาตรวจที่ Warehouse หรือโกดังเก็บสินค้าครับทุกคน
อย่างที่เราได้พบนะครับในอาคารที่มีอายุมากๆนะครับก็มักจะมีความชื้นเข้าไปในโครงสร้างครับและเมื่อโครงสร้างหรือชิ้นส่วนต่างๆเหล่านั้นนะครับถูกบดบังด้วยเครื่องจักรครับพัก
ครับ
ก็เลยทำให้เจ้าของอาคารไม่สามารถเห็นครับว่าโครงสร้างเริ่มมีความเสียหายตั้งแต่ก่อนแผ่นดินไหวด้วยซ้ำครับพัก
ครับ
ฉะนั้นนะครับ EP นี้ก็เลยอยากจะบอกทางผู้ชมครับว่าให้มันตรวจสอบตามโครงสร้างต่างๆเช่นเสานะครับที่มีไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรบังเองก็ดีเฟอร์นิเจอร์ปิดบังเองก็ดีนะครับเริ่มตรวจสอบเริ่มดูได้แล้วครับถ้าผิวเขาเริ่มมีขุยนะครับแสดงว่าข้างในมีความชื้นต้องทำการดูแลรักษาและซ่อมแซมครับ
และสำหรับ EP หน้านะครับ พวกเราจะไปล่ารอยร้าวที่ไหนยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว